คำเตือนคำพูดในวิดีโอนี้อาจไม่ตรงกับเนื้อหา
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Esan Gameming
โปรดใช้เซลล์สมองของท่านในการวิเคราะห์และสรุปข้อมูลระหว่างรับชมไปด้วย
ซึ่งวันนี้เราจะมา พูดใน ส่วนของ perk ในเกมนี้กันนะครับซึ่งแต่ละ perk จะ
และดูให้จบด้วยนะครับเพราะคลิปนี้ตัดนานมากแล้วก็กินพื้นที่ผมเยอะโคตรๆฉะนั้น
ทำอะไรกันได้บ้าง ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
ดูให้จบครับ
เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ซึ่ง perk นั้นจะแบ่งออกกันเป็นสามสี ซึ่งแต่ละสีนั้นจะบ่งบอกลักษณะที่แตกต่างกัน เช่น สีเขียวบ่งบอกถึงการต้านทาน damage หรือเอฟเฟกต์เฉพาะที่จะกันให้นะครับ เช่นพวกกัน damage ระยะไกลกับไฟนั่นเอง ต่อมาเป็นสีแดงจะบ่งบอกถึงพฤติกรรมการต่อสู้หรืออาวุธเฉพาะที่ตัวละครนั้นใช้ เช่นพวกปืนกลหรือการโจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลัง สีม่วงจะบ่งบอกถึงความสามารถของ unit ตัวเดียวหรือ unit บางประเภท เช่นการสลับอาวุธและการชุบชีวิต นอกจากนี้ยังมี perk พิเศษที่ไม่ได้มีเขียนไว้ในเกม แต่มันมีอยู่ในระบบเกม ซึ่งจะมีอะไรไปรับชมเนื้อหากันได้เลยนะครับ perk แรกของในวันนี้ก็คือจะเริ่มต้นด้วย perk สีเขียวก่อนนะครับ ซึ่ง perk แรกผมจะพูดถึงก็คือ Bullet Resistance นั่นเอง ซึ่งจะกัน damage จากระยะไกล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหาก damage ของคุณในหน่วยหลังนั้นเป็น หก จะถูกปัดทศนิยมขึ้น สมมติว่าคุณมี damage สี่สิบหก ยิงโจมตีตัวละครที่กัน damage ระยะไกล เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะปัดจุดทศนิยมขึ้นไปเป็น ห้า ซึ่งถ้าเอาตัวละคร ห้าสิบ มาตีนี่ก็คือจะ damage ห้า หน่วย คงจะเข้าใจแบบคร่าวๆแล้วนะครับ ถ้าอยากละเอียดก็ต้องไปคิดคำนวณกันเอาเอง หรือไปลองเล่นเอาเองกันนะครับ ซึ่งมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่จะกันกระสุน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเดียวเลยก็คือเทอร์โบ ก็ตัวอีเวนต์พิเศษเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องพิเศษหน่อยนะ ต่อมาก็คือ Fire Resistance หรือว่ากันไฟนั่นเอง ซึ่งตัวละครที่มีกันไฟนั้นก็จะมี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็กัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ต่อมาก็จะเป็น Poison Resistance หรือกันพิษนั่นเอง ก็ตามชื่อเลยครับ กันพิษ ซึ่งตัวละครที่มีกันพิษนั้นจะกันพิษ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาก็จะเป็น perk Has a chance of not becoming zombie after death ก็หรือก็คือมีโอกาสที่จะไม่เป็นซอมบี้หลังจากตาย ซึ่งมันก็คีโมนั่นแหละ ก็มีอยู่ตัวเดียวก็คือ Firefighter เป็นตัวเดียวที่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตายแล้วระเบิดตัวกับตายแล้วจะกลายเป็นศพแล้วก็กลายเป็นซอมบี้ ส่วนตัวที่เหลือตายแล้วก็หายไปเลย บางตัวก็พีชีพบันไซไปเลย
บันไซ
<laughs> ต่อมาก็เป็น Combat Protection หรือการ damage ระยะใกล้ที่พวกเราเรียกติดปากกันนั่นเอง ก็จะขึ้นอยู่กับตัวละคร ซึ่งจะมีสองคนในเกมก็คือ Policeman และ Soldier และก็มาถึงในส่วนของ perk ที่ไม่ได้มีเขียนไว้หรือไอคอนที่บ่งบอกว่ามี perk นี้ในเกม แต่มันมีในระบบเกม ซึ่งจะมีดังนี้ก็คือ Knockback Resistance ก็คือการป้องกันการกระเด็นถอยหลัง ก็จะมีในทุกตัวที่เป็นคลาส Heavyweight ต่อมาก็จะเป็น Fear Resistance หรือก็คือการป้องกันความกลัว ก็จะมีในส่วนของทีม ที เอ็ม เอฟ ก็ก็น่าจะมีตัวอื่นด้วยแหละ แต่ก็ทีม F ไว้ก่อนเพราะว่ามันชัวร์สุด เพราะว่าเขียนไว้ในวิกิพีเดียนะนะ และ perk ที่ไม่ได้เขียนบอกไว้หรือว่ามีไอคอนบ่งบอกชัดเจนอันสุดท้ายนั่นก็คือ Explosion Resistance หรือว่ากันระเบิดนั่นเอง ซึ่งก็จะมีของตัวของ Firefighter ที่กัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และทีมวิทยาศาสตร์ที่กัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัว ยกเว้นตัวที่ต้องซื้อ skin มา
เฮ้ย วิลลี่มึงแม่งสัตว์ว่ะ
มา combo ทีมนะ แต่ถ้าเป็นตัวในแพ็คมันก็จะมีให้อยู่แล้ว ห้าสิบเปอร์เลย ต่อมาก็ถึง perk ที่มีไอคอนเป็นรูปสีแดงแล้วนะครับ ซึ่ง perk แรกที่เราจะพูดถึงก็คือเป็น perk ที่เราเห็นบ่อยที่สุดแล้วนะครับ ก็คือ High Rate of Fire หรือว่าการโจมตีแบบรวดเร็ว การมี ก็คือเอาง่ายๆคือยิงเร็ว แต่พวกนี้จะมีความแม่นยำน้อย แต่นั่นก็มีข้อดีเพราะว่าการยิงเร็วและความแม่นยำน้อยตรงนี้จะทำให้เราควบคุมซอมบี้ที่มาเป็นฝูงได้ดีมาก ต่างกับตัวละครที่ไม่มี High Rate of Fire นะครับ นั่นก็รวมถึงการย่อยซอมบี้ที่อึดๆหรือตัวละครที่อึดๆนั่นเอง <laughs> ต่อมาก็จะเป็น perk ที่มีชื่อว่า Knock Back the Enemy หรือก็คือการผลักศัตรูถอยหลังออกไป ก็จะแบ่งการผลักศัตรูนั้นเป็นสองประเภทก็คือการเกิด Critical เพื่อผลักศัตรู แล้วก็การโจมตีแบบไม่ติด Critical เพื่อผลักศัตรู สองอย่างนี้แตกต่างกันนะครับ ผมระหว่างที่อธิบายอยู่นี้ผมก็จะขึ้น
ปอง
footage ขึ้นมาให้ดูระหว่างนี้ไปเลย ต่อมาก็จะเป็น Stun the Enemy ก็ตามชื่อเลยครับ Stun ศัตรูทำให้ศัตรูนั้นเกิดการ stun ซึ่งการ stun นั้นจะเกิดจากสองรูปแบบก็คือการเกิด Critical และการโจมตีปกติของวิลลี่ที่ใช้ปืนช็อตไฟฟ้า
มีของนอร์แมนด้วยนะ แต่นั่นไนโตรเจน
รวมไปถึงไนโตรเจนเหลว ต่อมานะครับก็จะเป็น Set Fire on the Enemy ก็
เซตยอสูตรต่อสูตรต่อ สี่ต่อสองต่อใส่ไข่
การโจมตีนั้นมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดไฟขึ้นมาหรือจุดไฟบนศัตรูนั่นเอง
อันนี้ไม่จุดแต่ฌาปนกิจเลย
ก็เป็นความสามารถที่จัดว่าโอเคอยู่นะ และทีนี้ก็มาถึงไอคอนสุดท้ายที่เป็นสีม่วงแล้วนะครับซึ่งเป็น
โอ้เยอะแบบนี้ต้องลดการตัดต่อ
ไอคอน perk หรือว่า perk ที่เยอะที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้
และ เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆเลยละกัน ไอเราก็ขี้เกียจแล้วก็จะ
ก็ จะ
ถึงวัน
มีกันดังนี้เลยนะครับ
จันทร์แล้วด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
หนึ่ง Drop Unit on the Battlefield ซึ่งจะมีพวกไอเทม support เช่นพวก Empty Barrel หรือว่า Red Barrel ซึ่ง Space Ops ก็มีความสามารถนี้เช่นกัน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอเทม support นั่นเอง สอง ก็คือ The unit become fearless and inspire fear in other unit ซึ่งจะเป็น perk ของพวกที่เป็น psychopath ที่มาจากแพ็คไซโคนั่นเองซึ่งจะมีพวก
เซอร์คัสไอ้ควาย
Berserker Saul และก็ Queen ซึ่ง perk นี้จะทำให้ตัวละครพวกนี้
กูคือย้านมึงวะ
ไม่มีความกลัวแต่จะ
ขนาดกูอยู่ทีมเดียวกับมึงเดะนี่เบอร์ซักเกอร์
ทำให้ตัวละครรอบข้างนั้นกลัวแทน
อิหยังกูคือย้านวะ
โอ้โหดาบสองคมไปน้อง
มึงอยู่คนละแพ็คกับกูไอ้ควาย
สาม ก็คือ Additional Damage หรือว่าการโจมตีแบบพิเศษ ซึ่ง perk นี้เป็นของ Mechanic จะทำให้ damage ของเขานั้นคูณ สาม ตอนที่เขานั้นมีค้อนหรือเอาค้อนฟาดนกเท่านั้นนะ ถ้าใช้ค้อนไปแล้ว ก็จะกลับมาการโจมตีปกติ สี่ ก็จะเป็น Chance to Dodge a Hit ก็มีโอกาสที่จะหลบ damage ศัตรู ซึ่งของเปปเปอร์นั้นจะเป็นการกลิ้งออกไป ส่วนเรนเจอร์ก็จะเป็นการกระโดดออกไปข้างหลังนิดนึง ตอนที่ศัตรูมาโจมตีตอนที่เขากำลัง reload กระสุน ห้า Heal Nearby Unit จะเป็น perk ของ Medic และ Nancy นะครับ ก็จะรักษาเพื่อนที่อยู่รอบๆข้าง หก ก็จะเป็น Direct Unit Control ก็จะเป็น skill แบบกดของ unit นั่นเอง ก็จะมีตัวของ Grenadier Chopper และ Lionheart นะครับ ก็จะเป็น skill กดใช้นั่นเอง อย่าลืมกดใช้กันด้วยล่ะ ก็มีตัวของ Queen ด้วยนะ แต่ผมไม่มี footage และไม่มีตัวก็เลยไม่ได้เอามาในคลิปนี้ เจ็ด ก็จะเป็น Ability to Come Back to Life ก็จะเป็น perk พิเศษของเกรน ก็จะตายฟื้นได้ สองครั้ง แปด ก็จะเป็น Attack Only the Enemy Base ก็จะเป็น perk พิเศษของ Welder ที่จะโจมตีแต่ฐานของศัตรูนั่นเอง เก้า ก็จะเป็น perk ของ Welder เหมือนกันนะครับ ก็จะมีชื่อเรียกที่ยาวหน่อยก็คือ It can repair bus turret and generator ก็ตามชื่อเลยครับ มันสามารถซ่อมแซมรถบัส ป้อมปืน แล้วก็เครื่องผลิตน้ำหรือว่า generator ที่แปลเป็นเครื่องปั่นไฟแต่ดันผลิตน้ำ โอ้โห สุดยอด สิบ ต่อมาก็เป็น perk ที่ชื่อยาวอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Upgrade All Allied Units on the Battlefield ซึ่ง perk นี้จะเป็น perk เฉพาะของแคปนะครับ ซึ่งจะมอบ buff แรงบันดาลใจให้ unit ตัวละครของเราที่อยู่บนสนามรบ ซึ่งแคปนั้นก็จะ buff ให้เรื่อยๆ ส่วนของเปปเปอร์ที่เป็นความสามารถพิเศษนั้นเราจะไม่นับเป็น perk นะครับ จะนับเป็นความสามารถพิเศษ สิบเอ็ด Additional Defense Against Damage ก็จะเป็นการป้องกันเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งจะเป็นเลือดสีเทาอยู่ข้างบนหัว ก็จะเป็น perk พิเศษเฉพาะวิลลี่และจักเกอร์นอต ส่วนของโซเจอร์นั้นก็เหมือนเดิมครับ มันคือความสามารถพิเศษก็คือความสามารถพิเศษ เราจะไม่นับเป็น perk สิบสอง perk ก็คือ Get Money from Zombie has been killed ก็แปลไทยง่ายๆ นั่นก็คือฆ่าซอมบี้และได้ตังค์นั่นเอง ก็จะเป็นความสามารถเฉพาะหรือเป็น perk เฉพาะของออสตินเท่านั้น ก็เป็น perk ที่ค่อนข้างที่จะแบบหวานเจี๊ยบของดีสำหรับสายฟาร์มเลยอะครับ ก็แนะนำให้ซื้อติดไว้ไอดีนะครับ
เก็บแบงค์ฟรีสักเดือนครึ่งก็ได้แล้วครับ
มันจะได้เล่นสบาย
แต่ต้องพยายาม
ต่อมาก็จะเป็น Lightning Fast Attack ก็จะเป็นการจู่โจมแบบสายฟ้าแลบ
ก่อนครับ
ก็จะเป็น perk เฉพาะของแครอลก็หลังจากใช้ความสามารถนี้การโจมตีตัดไปของนายจะติดขีอย่างแน่นอน ก็พุ่งจ้วงแรงอยู่นะ เอาทำไปเล่นไป สิบสาม โอ้โห ชื่อ perk โคตรยาว เสียงผมช่วงตอนนี้ก็จะสะดุดนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ทนฟังเอา The unit is immediately available at the beginning of battle ซึ่งเราสามารถเรียก unit ลงสนามได้เลย โดยไม่ต้องรอ cooldown สิบสี่ Stationary Zombie are not down to gunfire ก็จะเป็น perk ของ Agent ซึ่งจะมีความพิเศษก็คือ ปกติแล้วตัวละครที่เราเรียกลงมาจากรถ ซอมบี้ก็จะหันหน้าควับมาแล้วก็เดินมาหาเรา ส่วนถ้าเป็น Agent มันจะลงไปปุ๊บ ซอมบี้จะไม่หันมาจนกว่า Agent ของเราจะโจมตีออกไป หรือตัวละครอื่นลงมาตาม Agent สิบห้า Two unit to enter the battle in one time ก็จะเป็น perk ของ Agent อีกแล้วนะครับ ซึ่ง perk นี้จะทำให้ตัวละครของเรานั้นกดมาทีเดียวแล้วออกมา สอง ตัวเลย ก็จะเป็น สอง ตัวในช่องเดียวนั่นเอง ก็เข้าใจง่ายๆแค่นั้นแหละนะ สิบหก Resurrect Unit ก็จะเป็น perk ที่ชุบชีวิต unit ของตัวเอง ซึ่งจะเป็น perk ของแนนซี่ สิบเจ็ด Become a melee unit after running out of ammo เป็น perk พิเศษที่มีเฉพาะแอบบี้นะครับ ก็หลังจากที่นางยิง minigun ของนางจนหมดกระสุนแล้วนางก็จะมาถือขวานนั่นแหละครับ สิบแปด Place a mine in specified location ก็จะเป็น perk เฉพาะของดรมิลเลอร์นะครับ ซึ่งเขาจะวางกับระเบิดในจุดที่เรากำหนด สิบเก้า Mark the Weakness of Enemy ก็จะเป็น perk เฉพาะของดรเคนนะครับ ซึ่งดรเคนจะ mark ศัตรูและทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบ ก็เป็น perk สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็คือ Lure Zombie ซึ่งจะเป็น perk ของโดรน ก็โดรนก็จะบินไปส่งเสียงล่อซอมบี้ แล้วก็ตกลงมาระเบิดใส่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าข้อมูลตกบกพร่องตรงไหนก็สามารถบอกผมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้อและอีกอย่าง ช่วยกด sub กดไลค์ แล้วก็กดเข้ากลุ่มเฟซกลุ่ม Discord ด้วยนะครับ เพราะว่าต้องการแบบ หาคนมา โดนสอนนะนะ <laughs>